สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญคุณดาวค่ะ จาก TCEB ค่ะ
ขออนุญาตมองจอนะคะ ค่ะเรียนท่านประธานกมลพงศ์นะคะท่านประธานนัทนะคะและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดาวศศินภาโป๊ประนมนะคะเป็นตัวแทนจาก TCEB นะคะหรือสสปน.ชื่อเล่นสสปน.ย่อมาจากสำนักส่งเสริมการจัด การประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะคะซึ่งตอนนี้เราได้ ขยายมาอยู่ในส่วนของภูมิภาคนะคะ เราจะ สำนักงานเราจะอยู่ที่ศาลากลางนะคะซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตกแต่งอยู่ก็เลยอาจ จะยังติดต่อดาวไม่สะดวกนักแต่ว่าก็สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้ตลอดเวลานะคะ หน้าถัดไปค่ะ ค่ะ ก็จะขอเสริมจากในส่วนของอส้มนะคะที่จะพูดเกี่ยวกับองค์ประกอบที่จะขับเคลื่อนไมซ์ในภูมิภาคนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสสปน.เราเล็งเห็นความสำคัญของ ไมซ์ใน domestic อย่างมากนะคะเนื่องจาก ด้วยภาวะของโควิด -19 เราไม่สามารถที่จะดึงงานจากต่างประเทศเข้ามาได้ซึ่งงานหลักของสสปน.คือการบิดงานจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศเพื่อให้เกิดการสร้างงานเกิด economic impact นะคะแต่ตอนนี้เราไม่สามารถดึงจากข้างนอกได้เราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งจากภายในนะคะซึ่ง จากข้อมูลทุกที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ถ้าเราจะเข้มแข็งไปไม่ได้เลยขอนแก่นถ้าภาคเอกชนและเครือข่ายต่างๆไม่ให้ความร่วมมือนะคะนี่คือองค์ประกอบหลักที่จะขับเคลื่อนไมซ์จังหวัดของเรานะคะไม่ต้องห่วงว่ามีอุดรมีโคราชที่ประกาศไปแล้วนะคะหรืออุดรที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะทั้ง3 MICE City เนี่ยทั้ง2 MICE City ตอนนี้นะคะของขอนแก่นกับโคราชเราต่างเป็นเพื่อนไมซ์ด้วยกันนะคะเพื่อส่งเสริมให้ภูมิภาคอีสานของเราเข้มแข็งนะคะอุดรจะพยายามให้ได้ภายในปีนี้นะคะอุดรตอนนี้เก็บข้อมูลกันจนถึง ตีหนึ่ง เมื่อวานส่งสรอเรียบร้อยแล้วรอตรวจสิ้นเดือนนี้นะคะ หน้าถัดไปค่ะ นี่คือแผนงานของสสปน.ที่เราตั้งใจที่จะนำมาให้จังหวัดขอนแก่นของเราเลยนะคะ คือโครงการประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่าเดี๋ยวดาวจะลงในดีเทลนะคะ แล้วก็เรื่อง MICE United ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 2 3 กันยายนนี้ซึ่งเราจะเชิญ ตัวแทนจากจังหวัดไมซ์นะคะไปร่วมงานเพื่อแสดงศักยภาพของ MICE City ของเรานะคะซึ่ง รับทราบว่าท่านประธานนัดก็ได้เป็นตัวแทนของหอการค้านะคะไปร่วมงานนี้ด้วยค่ะ อย่าเพิ่งลุก <laughs> กลับมาก่อนนะคะแล้วก็ Seven Themes ซึ่งตอนนี้เนี่ยสสปน.เราอยากจะขอคำแนะนำจาก local จากคนในท้องถิ่นด้วยนะคะว่า Seven Theme ไหนในจังหวัดขอนแก่นของเราที่น่าจะได้รับการ พัฒนาและได้รับการช่วยเหลือนะคะเพื่อให้ Seven Theme ของเราก็จะมีธีม Luxury ธีมอาหารธีม มีทั้งหมด 7 อย่างนะคะก็เราขอนแก่นเราอาจจะไม่ได้เข้าใน Luxury ก็ได้แต่เราอาจจะในเข้าในของลักษณะของการเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างไหม อย่างเงี้ยค่ะเชื่อมโยงกับอาจารย์ส้มเนาะค่ะเพราะว่าจังหวัดขอนแก่นเราเด่นในเรื่องไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะขอคำแนะนำจาก ท่านผู้รู้ทุกท่านนะคะว่าเราจะไปเยี่ยมชมที่ไหนบ้านเสนเหนือเราเคยไปแล้วแล้วก็หนองบัวน้อยเราก็ไปมาแล้ว ก็จะขอแนะนำที่ใหม่ๆนะคะจากพี่โกกับคุณเข็มด้วยนะคะ และก็ส่วนในต่อไปคือ business matching เนี่ยเป็นงานหลักของ TCEB เราอยู่แล้วเพื่อให้เกิด impact ในด้านของเศรษฐกิจนะคะเพื่อเกิดการได้พบปะของ seller buyer นะคะเกิดการซื้อขายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เหลืออีก6นาที <laughs> เดี๋ยวนะ เร็วมากเร็วเป็นจรวดเลย <laughs> ถ้าไม่ทันถ้าฟังไม่ทันต้องขอโทษนะคะแล้วก็อีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานที่ถือว่าเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ของ TCEB ที่อยากจะทำให้เมืองขอนแก่นก็คืองานผ้าทอนะคะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ชื่องานผ้าทอซึ่งเราจะจัดเชื่อมโยงกับงานไหมนานาชาติในก่อนสิ้นปีซึ่งเราเคยไปนำเสนอให้กับหอการค้าได้รับฟังแล้วนะคะก็จะ ในส่วนนี้เราก็ได้ร่วมงานกับทางอส้มด้วยให้หาข้อมูลมาด้วยนะคะมีเป็น Database เรื่องของผ้าไหมในภาคอีสานของเรานะคะซึ่งจะจัดงานยิ่งใหญ่ในน่าจะประมาณ 27-28 พฤศจิกาต่อเนื่องก็เป็นงานไหมนานาชาตินะคะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อีกงานหนึ่งที่ดาวจะ ขอขั้นก่อนโครงการประชุมเมืองไทยก็คือ ขอนแก่นเราเนี่ยจะต้องได้รับการ renew การเป็นเมือง MICE City เนาะเพราะว่ามันมีอายุของมันคือ5ปีแต่ปีนี้จริงๆเราครบ5ปีปีนี้แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็เลยขอเขา waive เขาไปเป็นเดือนปีหน้าตุลานะคะ เรื่องนี้สสปน.จะขอความร่วมมือจากทางภาคเอกชนเป็นหลักเลย นะคะเพราะว่า ภาครัฐและเอกชนเราต้องร่วมมือกันเพราะว่า เอกสารทั้งหลายแหละที่อส้มพูดไป8หัวข้อนั่นแหละค่ะเยอะมากเพราะตอนนี้เกณฑ์การใช้เมืองเพื่อขอเป็น MICE City กับการ renew ใช้เกณฑ์เดียวกันค่ะ เกณฑ์ที่อส้มพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะตอนอุดรเก็บข้อมูลกันภายใน2อาทิตย์ ซึ่งมหัศจรรย์มากทำตลอดเวลาเป็นปีไม่ทำทำภายใน2อาทิตย์แต่ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเขาดีมากนะคะอยากให้ขอนแก่นเราเป็นอย่างนั้นได้แน่นอนสบายมากแล้วเชื่อมือหอการค้าเป็นหลัก <laughs> นะคะค่ะดาวขอเข้าโครงการหลักเลยที่อส้มได้ช่วยโปรโมทไปแล้วบ้างเบื้องต้นคือโครงการประชุมเมืองไทย ปลอดภัยกว่านะคะเมื่อวานดาวพูดใน ดาวได้เข้าไปร่วมประชุมกับทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว จังหวัดขอนแก่นนะคะดาวพูดในมุมมองของโรงแรมแต่ณวันนี้ดาวจะมาพูดมุมมองของ corporate จะเข้ามาใช้บริการนี้ได้อย่างไรขอรับการสนับสนุนนี้ได้อย่างไรนะคะทุก บริษัทที่จดทะเบียนนิติบุคคลสามารถเข้ารับการสนับสนุนจากเงื่อนไขนี้ได้นะคะก็คือ ง่ายกว่าโรงแรมขอมาอีกอะไม่รู้เป็นอะไรอย่างหอการค้าสมาคมขอมาได้ง่ายมากเลยเพราะว่า เราพร้อมให้การสนับสนุนนะคะและคอร์ปอเรทถ้ามีผู้ประกอบการอยู่ในที่นี้นะคะสามารถขอรับการสนับสนุนได้นะคะหน้าถัดไปค่ะ โดยเกณฑ์นะคะก็คือจะอย่างน้อยต้องมีผู้เข้าร่วมประชุม30คน นะคะและต้องไปจัดนอกสถานที่ตั้งบริษัทนะคะจัดโรงแรมหรือจัดที่ไคส์จัดศูนย์ประชุมใดๆก็ได้หรือจะไปชุมชนวิสาหกิจชุมชนเพื่อการไปทำ CSR การไปทำ outing ได้หมดนะคะ ระยะเวลาในการสมัครก็คือถึง31ตุลาคมนี้นะคะบางท่านสงสัยงานหอประชุมทุกเดือนจนถึง ธันวาผมขอได้ไหมได้ค่ะขอมาได้เลยค่ะถ้าท่านมี plan มีกำหนดการที่ชัดเจนสามารถขอยื่นใบขอรับการสนับสนุนได้นะคะแต่ภายใน31ตุลาคมแต่งานของท่านจนถึงสิ้นปีนี้ก็ขอเข้ามาได้นะคะค่ะ หน้าถัดไปค่ะ ค่ะ เกณฑ์การได้รับเงินสนับสนุนนะคะอย่างวันนี้เรามานะคะ การประชุม3 ชั่วโมง6ชั่วโมงอย่างน้อยต่อ1วันได้รับการสนับสนุน 15,000 บาทถ้า2วัน1คืนนะคะ วันรุ่งขึ้นต้องอย่างน้อย3ชั่วโมงได้รับการสนับสนุน 30,000 บาทค่ะ ถัดไปค่ะ นี่ก็จะเป็นเอกสารที่ใช้ในการประกอบการขอรับการสนับสนุนและการเบิกเงินนะคะ เงินจะได้เมื่อท่านทำกิจกรรมของท่านเสร็จ และก็ส่งมอบรายงานส่งมอบรูปภาพที่มีโลโก้ของสสปนแจ้งและใบแจ้งหนี้เก็บเงินกับสสปนนะคะ เราก็จะสามารถ จ่ายเงินคืนให้ท่านได้ภายใน 20 วันนะคะสสปนไม่จ่ายก่อนนะ ท่านต้อง advance ไปก่อน แล้วก็จากนั้นค่อยมาเบิกเงินเราคืนนะคะ ก่อน เอาแล้วเราจะได้ยังไงอ่ะ ได้จริงเหรอ จัดไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ทำไง ไม่ต้องห่วงนะคะ สสปนเราจะมีการ ยืนยันด้วยการตอบรับเป็นหนังสือยืนยันว่าท่านได้รับการสนับสนุนนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะ มีเวลาไหม1 นาทีนะคะ งาน Domestic Convention นะคะ งาน Domestic Convention เราจะเน้นไปที่ในส่วนของ กรมทบวงมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ Corporate ก็สามารถร่วมได้ ถ้าท่านสามารถจัดรวบรวมท่านเป็น Organizer จัดรวบรวม วิชาชีพ สมมุติว่าทนายความอยากจะมาประชุมที่ขอนแก่น 100 คนก็สามารถขอเข้ารับการสนับสนุนได้ แต่ขออย่างน้อยล่วงหน้า 1 เดือนแจ้งเราให้ทราบนะคะ 100 หน้าถัดไปค่ะ 100 ถึง 300 คน รับเงินสนับสนุน 50,000 บาท 300 คนถึง 500 คนรับ 100,000 บาท 500 คนขึ้นไปรับ 150,000 บาทนะคะ หน้าถัดไปค่ะ ค่ะ แต่ขอล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือนนะคะ แจ้งเราว่าท่านจะมีงานนี้นะคะ สสปนก็จะพร้อมยินดีให้การสนับสนุนค่ะ หน้าถัดไปสุดท้ายเลยลูกค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องสนใจในกิจกรรมนะคะ ที่ดาวได้นำเสนอไปนะคะ ก็สามารถติดต่อดาวหน้าสุดท้ายเลยลูกค่ะ สามารถติดต่อดาวได้นะคะ ถ่ายรูป หน้านี้ไว้ได้เลยนะคะ ติดต่อเบอร์โทรไลน์ของดาวนะคะ สามารถ add ไลน์ดาว แล้วก็มีงานอะไรขอให้เรียกใช้สสปนนะคะ TCEB เรายินดีพร้อมให้การสนับสนุนผู้ประกอบการสสปนจะไม่ทิ้งให้ผู้ประกอบการอยู่ข้างหลังอย่างเดียวดายนะคะ ด้วยใจของสสปนค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องไล่เป๊ะนะ <laughs> เป๊ะมากขอบคุณนะคะ เป๊ะมาก เป๊ะมาก
ขอขอบคุณพี่ดาวศศินภามาก ๆ เลยค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขอเชิญคุณวรา